ต่อไปอยากจะถามอาจารย์บัณฑิตนะครับในฐานะที่อาจารย์เป็นรองอธิการบดีนะฮะดูแลสถาบันการศึกษาที่ถือได้ว่าเป็น อันดับต้นๆเลยนะครับ ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการเป็น Green University อนุรักษ์พลังงาน แล้วก็มีหลากหลายในเรื่องของ alternative energy พลังงานทางเลือกเนี่ยนะครับ ของประเทศเลยนะฮะอันนี้ผมทราบมาจาก ที่ผมเข้าไป search ใน Google นะครับอยากจะถามอาจารย์บัณฑิตคร่าวๆถึงนโยบายการเรียนการสอน รวมถึงการอนุรักษ์พลังงานนะครับว่าทาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนี้มีอย่างไรครับ
ครับ
เชิญนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เอ่อก่อนก่อนที่จะพูดถึงเรื่องหลักสูตรการศึกษาเนี่ย
ครับ
ก็อยากจะเรียนให้ทราบเกี่ยวกับบริบทของมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรื่องพลังงานสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อ่าครับ ครับ
ก็อยากจะเรียนว่ามหาวิทยาลัยมีนโยบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับเอ่อ การเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวเพื่อความยั่งยืนนะหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Green University for Sustainability นะฮะ
ครับ
เอ่อซึ่ง นโยบายนี้เนี่ยเรามี วัตถุประสงค์เพื่อให้ มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นเป็น role model เป็นแบบอย่างที่ดี
ตัวอย่างอ่า
นะ ในการบริหารจัดการเรื่องพลังงานสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยแล้วก็ สุขอนามัยนะ อี อี เอส เอช นะครับ
อืม
สี่ สี่เรื่องเนี่ยนะ Energy Environment Safety and Health
Health E E S H อ่า
ครับ ครับซึ่งซึ่งเรามีคณะกรรมการที่ที่ดำเนินการเรื่องนี้นะฮะทั้งเรื่องของการ จัดทำแผนงานแล้วก็เป็นตัวผลักดันกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะฮะ อันที่หนึ่งคือเป็นเป็น role model ให้กับสังคมในในเรื่องการบริหารจัดการเรื่องเหล่านี้นะครับ อันที่สองก็คือว่าเราพยายามจะผลิตบัณฑิตนะครับ ทุกระดับนะฮะปริญญาโทเอกเพื่อที่จะให้ออกไปเป็นเราเรียกว่าเป็น social change agent ก็คือเป็นผู้นำทางความคิด
อืม
ผู้นำการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ของสังคมในเรื่องเหล่านี้เรื่องการบริหารจัดการพลังงานสิ่งแวดล้อมนะ
อ่า ครับ
อันที่สามก็คือเราจะให้มีการ ปรับปรุงนะครับพัฒนาเรื่อง พลังงานการจัดการเรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อมภายในของเราเองเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าเราเราจะต้องมีการพัฒนาเรื่องกระบวนการคิดความรู้เทคโนโลยีเพื่อไปรับใช้สังคมด้วยนะครับอันนี้อันนี้เป็นเป้าหมายสาม สามด้านหลักๆทีนี้
ครับ
ด้วยด้วยวัตถุประสงค์อันนี้เนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนา แผนงานนะฮะเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ต่างๆทั้งห้าด้านด้วยกันนะครับ อันที่ด้านที่หนึ่งก็คือเรื่อง ที่เราเรียกว่า Green Infrastructure คือในแคมปัสต่างๆ ซึ่งเรามีอยู่ขณะนี้ สาม แคมปัส แล้วก็จะมี
ครับ
City City Center อีกหนึ่งเนี่ยนะ ทุกที่
สามแคมปัสนี่ที่ไหนบ้างครับ
ที่ที่บางมดที่
บางมด
แคมปัสหลักนะครับ
อ่า
ที่บางขุนเทียนนะ แล้วก็ที่ราชบุรีนะ
ครับอ๋อ
ตอนนี้เรามีมจธราชบุรีด้วย
ครับ
ซึ่งซึ่งจะเป็น Residential College แล้วก็ City Center เนี่ยเราจะกำลังตั้งชื่ออยู่นะฮะจะเป็นจะเป็น เค แอล เอส หรือ เค ไอ เอส จะเป็น KMUTT Learning Square หรือว่า Innovation Square ยังไม่แน่นะครับ ตั้งอยู่ที่ ใกล้สถานี บี ที เอส บี ที เอส ธนบุรีนะครับ
อืม
จะเป็นตึก สิบเก้า ชั้น
ครับ
ก็คือทุกๆที่เนี่ยเราจะให้มีโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นสีเขียวนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็ก็คือพยายามให้เราจะมี Master Plan เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาแคมปัสให้เป็นแคมปัสสีเขียวนะ เรามีความริเริ่มเรื่องตึกสีเขียว อาคารสีเขียวนะอาคารประหยัดพลังงาน อาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อันนี้คือคือด้านนี้ที่หนึ่ง Green Infrastructure ที่เราพยายามผลักดัน ด้านที่สองคือ Energy and Climate Change นะครับพลังงานและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เรื่องนี้เนี่ยเราก็จะมีเป้าหมายในการลดการใช้พลังงานต่อคนนะต่อหัวนะ
ครับ
เป้าหมายเรื่องการใช้พลังงานหมุนเวียน เช่นใช้ใช้เซลล์แสงอาทิตย์ผลิตไฟฟ้าในในในแคมปัสเรา เป้าหมายเรื่องการลด การปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือแก๊สเรือนกระจกนะ ต่อหัวต่อคนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเรื่อง จัดการของเสียนะฮะทั้ง ของเสียชุมชนขยะ เศษอาหารแล้วก็ของเสียอันตรายนะฮะเรื่องน้ำนะครับลดเรื่องการลดการใช้น้ำจากจากท่อประปาแล้วก็ เริ่มการใช้น้ำฝนให้มากขึ้นนะให้มีสัดส่วนสูงขึ้นนะครับ
อืม ครับ
รวมทั้งเรื่องขนส่งนะฮะ เราจะมีที่ให้จัดให้ ขี่จักรยานได้มากขึ้นนะครับสัดส่วนสัดส่วนของของพื้นที่มากขึ้น ใช้คาร์พูลใช้รถโดยสารเรามีรถบัสที่ใช้พลังงานหมุนเวียนใช้ใช้เอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้นี่คือกลยุทธ์ของเรานะฮะ ซึ่งซึ่งจากการดำเนินการในเรื่องเหล่านี้เนี่ย ปัจจุบันเราก็กลายเป็น Green University ที่ได้รับการจัดอันดับอยู่ใน จริงเมื่อเมื่อปี สองพันสิบ นี่เราคือที่หนึ่งนะฮะแล้วปีถัดมาเราคือที่สองนะเป็นหนึ่งใน สิบเจ็ดของโลกด้วยนะครับ ที่ที่ ได้รับการจัดอันดับโดย World University Green University ครับ
อืม เป็นหนึ่งในสิบเจ็ดของโลกหมายถึงว่าเราเป็นที่สิบเจ็ดหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อครับว่าแล้วก็ top ยี่สิบแล้วกันนะอ่าหนึ่งในยี่สิบนะ
ครับครับ
<laughs> พอบอกหนึ่งในสิบเจ็ดรู้เลยเราตำแหน่งไหน
ฉะนั้นก็
ครับ
สรุปก็คือว่าเราเรามีนโยบายแล้วก็มีกิจกรรมเหล่านี้ที่ชัดเจน
ครับ
ฉะนั้นอันนี้ก็มาเป็นที่มาของหลักสูตรการศึกษา
เราทำอย่างนี้มาตลอดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
เอ่อก็ก็สิบกว่าปีแล้วนะ
โอ้โห
ครับ
ครับ
แต่ว่า
ผม ผมไม่ได้ไปแคมปัสที่บางมดมานานแล้วต้องแวะไปดูทีแต่ตอนนั้นที่ไปจำได้เลยว่ามันร่มรื่นนะฮะแล้วก็
ครับ
ยังประหลาดใจแล้วโอ้ที่นี่เขามีมหาวิทยาลัยสวยๆนะฮะ
อ่า ทีนี้เรื่องเรื่องการศึกษานะเรื่องงานวิจัยเนี่ยจริงๆเราเริ่มมาก่อนหน้านั้นนานนะครับ
อ่าเรื่องการศึกษาครับ
ผมเข้าใจว่า เรา ทั่วโลกเนี่ยเกิดวิกฤตเรื่องวิกฤตน้ำมันนะฮะ
ครับน้ำมันแพงนะฮะ
เมื่อเมื่อต้นทศวรรษ เจ็ดสิบนะฮะ น่าจะเป็น
อ๋อ
เก้าเจ็ดสามเจ็ดสี่
โอ้โหนี่ย้อนไป
นั่นนะครับ
ตอนที่อะไรนะโอเปก
ใช่ครับ
ขึ้นราคาครั้งแรกนะฮะตอนนั้นจำได้เลยว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยรถเล็กขายดี
ใช่ ครับ
นะฮะรถเล็กรถญี่ปุ่นโอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะฮะอันนั้นครั้งแรกนะวิกฤตพลังงานนะฮะ
ครับ ครับก็หลังจากนั้นไม่กี่ปีนะฮะมหาวิทยาลัยก็
ในที่ เจ็ดสามนะเจ็ดสาม
เริ่ม ตั้งคณะพลังงานและวัสดุนะครับซึ่งเป็น คณะที่จัดการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษานะระดับปริญญาโทเอกแห่งแรกในในเมืองไทยผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ในแห่งแรกของภูมิภาคด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็เมื่อสามสิบกว่าปีนี้ที่แล้วนะครับเราผลิตบัณฑิตระดับปริญญาโทเอกแล้วก็ทำงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่อง การประหยัดพลังงานพลังงานหมุนเวียนนะครับการจัดการพลังงาน เราภูมิใจมากที่ได้เห็นศิษย์เก่าเราท่านหนึ่งก็เป็นอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานคนปัจจุบันนี้นะ
ใครครับ
คุณอำนวย
อ๋อเป็นศิษย์เก่าของ
ครับ
เค เอ็ม ยูนะฮะ
ใช่ใช่ครับของคณะนี้เลยนะฮะ
อ๋อครับ
ครับ และหลังจากนั้น เมื่อสักประมาณสิบห้าปีที่แล้วนะครับเราก็ได้ จัดตั้ง คณะอีกคณะหนึ่งนะ ชื่อบัณฑิตวิทยาลัยร่วมด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะฮะซึ่งเป็นคอนโซเทียมที่เป็นความร่วมมือระหว่างห้ามหาวิทยาลัยนะฮะโดยที่มจธ.นี่เป็นแกนนำนะครับ อันนี้ก็เป็น บัณฑิตวิทยาลัยที่จัดการศึกษาระดับปริญญาโทเอกนะแต่ว่าเป็นหลักสูตรอินเตอร์นะ ซึ่งก็คือการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มี
เป็นภาษาอังกฤษ อ๋อ
คณาจารย์แล้วก็มีนักศึกษาที่เป็นต่างชาติร่วมด้วยนะฮะ
ครับ
นี่ก็ทำให้เราเริ่มเป็นที่รู้จักในในภูมิภาคนี้ จริงๆก่อนหน้านั้นที่มีคณะพลังงานก็เราก็มีบทบาทในในอาเซียนนะครับ เราเรารู้สึกเป็นประธานในเรื่องของ การวิจัยที่เป็นพลังงานสมัยนั้นเขาเรียกเป็นพลังงานนอกแบบนะ
อืม
ซึ่งก็คือพลังงานที่เอามาทดแทนน้ำมันแก๊สนี่นะครับฉะนั้นก็จะเห็นว่า เราเราจัดการศึกษาเฉพาะด้านในด้านนี้แต่ว่าคณะอื่นๆนะเช่นคณะวิศวะไม่ว่าจะเป็นวิศวะเครื่องกลไฟฟ้าเคมีก็จะมี
อืม
การศึกษาที่ที่เกี่ยวข้องอยู่ด้วยเกี่ยวกับพลังงานนะวิจัยด้วยแล้วก็
ครับ
เครื่องกลนี่ระยะหลังก็มีหลักสูตรห้าปีที่ เรียนวิศวะเครื่องกลและต่อด้วยพลังงานหนึ่งปีนะครับ
อืม
ก็ก็ถือว่าถ้าถ้าพูดถึงเรื่องพลังงานเนี่ยก็ทุกคนก็จะต้องนึกถึงพระจอมเกล้า
ครับเราเป็นลำดับต้นๆแหละพูดง่ายๆคิดดูสิทำมาตั้งแต่สมัยน้ำมันลิตรแล้วไม่กี่บาท
ครับ ครับ
จนตอนนี้เราเห็น สามสิบ สี่สิบ แล้วนะฮะครับนะฮะยิ่งยิ่งนานวันนี้มันมีแต่จะขึ้นจะขึ้นนะ
ที่ที่ท่านอธิการได้เรียนว่า เราเน้นเรื่องของการทำงานร่วมกันนะ
ครับ
อย่างอย่างบูรณาการแล้วก็เป็นสหวิทยาการนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเพราะว่าพลังงานนี่กับสิ่งแวดล้อมมันก็เกี่ยวกับหลายสาขาวิชานะ
ครับ
คณะต่างๆที่เรามีสาขาต่างๆที่เรามีก็ก็พยายามทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็อยากจะเรียนว่าในเรื่องของการวิจัยนี่นะครับเราก็ถนัดเรื่องของ การประหยัดพลังงานนะโดยเฉพาะทางด้านอาคารนะครับ ซึ่งทั้งทั้งเรื่องการออกแบบแล้วก็การออกแบบตัวอาคารเองออกแบบระบบ ที่ใช้พลังงานในอาคารนะครับ แล้วก็ทั้งในอุตสาหกรรมนะเรื่องขนส่งนี่เราเราก็ถนัดนะ แล้วก็เรื่องพลังงานหมุนเวียนนะครับ เรื่องโซลาร์เซลล์นะฮะเราเราก็ ศึกษาเรื่องการใช้โซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าโดยเฉพาะในในภาคชนบทนะครับที่ที่ท่านอาจารย์ได้เรียนเมื่อกี้นะ
ที่ที่มันไม่คุ้มที่จะลากสายเป็นกิโลกิโลไปนะฮะแพงมากครับ
ครับ ครับ
ก็ใช้โซลาร์เซลล์เลย
ซึ่งซึ่งเราก็จะมาประยุกต์มา apply สำหรับการออกแบบการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะเป็นเป็นหัวใจสำคัญนะฮะ
ที่นี่ด้วย ครับ ครับ
ทั้งทั้งเรื่องการประหยัดด้วยนะที่ อาคารบ้านที่เราจะออกแบบนี้ต้องจะต้องใช้พลังงานให้น้อยที่สุดต่อต่อพื้นที่นะฮะ
อืม อืม
แล้วก็พึ่งตนเองจริงๆเขาเรียกเป็น energy independent house ก็หมายความว่าเราไม่ต้องพึ่งพลังงานจากข้างนอกนะ
อืม โอ้ เป็น
ซึ่งจะทำได้ก็ต่อเมื่อ
ครับ
บ้านนั้นจะต้องต้องเป็นบ้านที่ประหยัดพลังงานสุดๆนะแล้วก็
ครับ
บวกกับการใช้พลังงานหมุนเวียน
ครับ
ซึ่งซึ่งไม่ต้องจัดหาจากข้างนอก
ครับ เป็นบ้านในฝันพูดง่ายๆนะฮะ
ครับครับ
ครับ บ้านในฝันเลยนะฮะ ไม่ต้องใช้ เอ่อ เอ่อ ไฟฟ้า แต่ราคาเท่าไหร่นี่อีกเรื่องหนึ่งนะอาจารย์